ป๊าป๊าตอนนี้มันก็ดึกแล้วนะสี่ทุ่มแล้วป๊าป๊าลงมากินข้าวอะไรตอนนี้เนี่ย เป็นไงอร่อยไหมอ่ะ หืมอร่อยไหม อืมไม่เห็นน่ากินเลย โอ้ ไหนขอดมใกล้ๆหน่อยสิ อืมไม่ไหวเลย
โพนี่กินไม่ได้หรอกลูก อืม อันนี้ของคน
เปล่าใครบอกว่าอยากจะกิน นี่ว่ามันไม่เห็นน่ากินตรงไหนเลย
อืม ก็ดีแล้วไปไปไปมานั่งดูทำไมเนี่ย
รสชาติมันเหมือนแมวเปียกไหมอะป๊าป๊า
ไม่รู้แล้วไม่เคยกินแมวเปียกเนาะ
แต่นี่ว่ารสชาติมันก็คงจะไม่เหมือนแมวเปียกหรอกเนาะฮึใช่ไหมว่าไหม
ไม่รู้อืม
อืม
อืมไม่รู้หรอก เหมือนหรือเปล่าไม่รู้
มันพอจะอธิบายได้ไหมอะว่ามันเป็นรสปลาทูรสแซลมอน อืม
ไม่รู้อืม จะมานั่งดูคนกินข้าวทำไมเหรอ
ก็ดูเฉยๆนี่แหละ
ถ้าหิวก็ไปกินข้าวตัวเองหนุนเทให้แล้วไปไปมานั่งมองคนกินข้าวโอ้ยไปไป คนจะกินข้าวอร่อยอร่อย
นี่ดูเฉยๆนี่ไม่ได้อยากกินแค่ถามดู คำนี้ขอเธอ